ร้านในภูเก็ตที่เล็งไว้ 2 ปีในที่สุดวันนี้ก็ได้กินแล้วร้านกินกับอีบอกเลยว่าร้านนี้ต้องจองก่อนนะคะทุกคน
ร้าน
ซึ่งร้านจะอยู่ในซอยนะคะ ข้างหน้าซอยก็จะเป็นป้ายแบบนี้เลย บอกเลยว่ามีอินฟลูดารามากินเยอะมาก ที่ชอบเลยคือตรงเมนูนะคะ ก็จะมีเรื่องราวแบบทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้น บรรยากาศร้านก็ดีมากๆนะคะ เนื่องจากต้องจองมาก่อนทำให้ร้านเนี่ยไม่ได้มีความวุ่นวาย แล้วก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็กินแบบชิลๆได้เลย เครื่องดื่มเนี่ยก็จะสั่งเป็นชาเย็นนะคะ แล้วก็ของคุณพ่อเนี่ยสั่งเป็นชาดำเย็น และอันนี้signature ที่อยากให้ทุกคนสั่งนะคะ ก็คือส้มเกตล่าน้ำผึ้งโซดา บอกเลยว่าเปรี้ยวอร่อย แล้วก็แบบซ่ามาก ส่วนเมนูนี้นะคะ คือต้มส้มปลานะคะ และอันต่อมาเป็นหมูฮ้อง อันนี้คือพลาดไม่ได้เลย เนื้อหมูคือจุยซี่มากๆ กินกับข้าวสวยคืออร่อยสุดๆ ทุกคน มาถึงภูเก็ตแล้วเมนูนี้คือห้ามพลาด เมนูต่อไปคือกุ้งส้มขาม และอันนี้พลาดไม่ได้เลยก็คือผักเมียงผัดไข่นะคะ แล้วก็น้ำชุบยออันนี้เราสั่งเป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะ ทุกคน ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ตอนสั่งสามารถระบุได้เลย อันนี้มาดูปลาของต้มส้มปลานะคะ ปลาคือเนื้อแน่นมาก และนี้เลยของหวานนะคะ ก็คือมินิหมั่นโถวกินกับสังขยานะคะ หมั่นโถวทอดร้อนๆแล้วก็กินกับสังขยาคือแบบเข้ากันมากๆใครมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ห้ามพลาดร้านนี้เลย สามารถจองได้ผ่านทางเพจเลยนะคะ ร้านจะเปิด 11 โมงถึง 5 โมง แล้วก็จะปิดทุกวันจันทร์อังคารนั่นเอง ห้ามพลาดบอกเลย